กองทัพอากาศไทยถือเป็นหนึ่งในกองทัพที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพด้านอากาศยานรบมาอย่างต่อเนื่อง และหนึ่งในเครื่องบินที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในยุคใหม่ก็คือ KAI T-50 Golden Eagle เครื่องบินขับไล่ฝึกขั้นสูงที่ได้รับการออกแบบและพัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างเกาหลีใต้กับบริษัทชั้นนำด้านอากาศยานของสหรัฐอเมริกา จุดประสงค์หลักคือการสร้างเครื่องบินที่สามารถใช้ฝึกนักบินรบในระดับสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ และในขณะเดียวกันก็ยังสามารถปฏิบัติการรบเบื้องต้นได้จริง KAI T-50 จึงถูกจัดว่าเป็นเครื่องบินรบขนาดเบาที่มีความทันสมัย และกองทัพอากาศไทยก็ได้เลือกนำเข้ามาใช้งานเพื่อยกระดับการฝึกและเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพ KAI T-50 Golden Eagle มีพื้นฐานการออกแบบมาจากแนวคิดของเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ สี่ โดยได้รับอิทธิพลทางเทคโนโลยีจาก เอฟ สิบหก Fighting Falcon ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นเครื่องบินหลักที่กองทัพอากาศไทยใช้งานอยู่แล้ว การที่ T-50 มีระบบและโครงสร้างหลายอย่างใกล้เคียงกับ เอฟ สิบหก ทำให้การฝึกนักบินจากเครื่องฝึกไปยังเครื่องรบจริงเป็นไปได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในด้านระบบควบคุมการบินแบบ Fly-by-Wire ห้องนักบินที่ใช้หน้าจอแสดงผลหลายฟังก์ชัน รวมไปถึงคุณสมบัติการบินที่มีความคล่องตัวสูง สำหรับกองทัพอากาศไทยการจัดหา T-50 นั้นตอบโจทย์ทั้งด้านการฝึกและการปฏิบัติภารกิจจริง เพราะ T-50 ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินฝึกแต่ยังสามารถติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ได้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นจรวดนำวิถีอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศ หรือแม้กระทั่งระเบิดนำวิถีทำให้เครื่องบินรุ่นนี้สามารถใช้ในการป้องกันน่านฟ้า การโจมตีภาคพื้นดินและการสนับสนุนทางอากาศได้ตามความจำเป็น สมรรถนะของ KAI T-50 Golden Eagle ถือว่าน่าประทับใจสำหรับเครื่องบินขนาดเบา มันสามารถทำความเร็วได้ถึงระดับแมค หนึ่งจุดห้า หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ร้อยสี่ ที่มีแรงขับสูงและเชื่อถือได้ระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ที่ติดตั้งบนเครื่องสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งมีระบบควบคุมการบินที่ช่วยให้นักบินสามารถฝึกฝนการบินในสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกับการรบจริงมากที่สุด กองทัพอากาศไทยได้จัดหา T-50 เข้ามาใช้งานภายใต้โครงการพัฒนาเพื่อทดแทนเครื่องบินฝึกขับไล่รุ่นเก่าอย่าง เอฟ ห้า บี และ แอล สามสิบเก้า ที่ใช้งานมานานหลายทศวรรษการมาของ T-50 ช่วยให้การฝึกนักบินรบไทยก้าวสู่มาตรฐานใหม่ นักบินรุ่นใหม่จะสามารถเรียนรู้การควบคุมเครื่องบินที่มีระบบซับซ้อนใกล้เคียงกับ เอฟ สิบหก หรือแม้กระทั่งกริเพนได้ตั้งแต่ขั้นตอนการฝึกทำให้เมื่อก้าวไปสู่อากาศยานรบหลักจะปรับตัวได้ง่ายขึ้นและรวดเร็วขึ้น นอกจากนี้ T-50 ยังมีรุ่นพัฒนาต่อเนื่องอีกหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ ห้าสิบ ที่เพิ่มขีดความสามารถในการรบเต็มรูปแบบ และ ที เอ ห้าสิบ ที่เป็นเครื่องฝึกติดอาวุธซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนสามารถปรับให้เหมาะสมกับภารกิจที่กองทัพไทยต้องการได้ จุดแข็งอีกอย่างคือค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการและบำรุงรักษาของ T-50 ต่ำกว่าเครื่องบินรบหลักอย่างมาก ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับกองทัพขนาดกลางที่ต้องการสมดุลระหว่างศักยภาพและงบประมาณ การนำ T ห้าสิบ มาใช้ยังแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยและเกาหลีใต้ในด้านความมั่นคง ความร่วมมือดังกล่าวไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างกำลังรบทางอากาศ แต่ยังเปิดโอกาสในการถ่ายทอดเทคโนโลยีและความรู้ด้านการบิน ซึ่งเป็นผลดีต่ออุตสาหกรรมการบินในประเทศในระยะยาว ภายในห้องนักบินของ T ห้าสิบ ได้รับการออกแบบอย่างทันสมัยมีจอแสดงผลมัลติฟังก์ชันที่สามารถแสดงข้อมูลการบินและยุทธวิธีได้อย่างครบถ้วน ระบบ เอช ยู ดี หรือ Head Up Display ช่วยให้นักบินสามารถมองเห็นข้อมูลสำคัญโดยไม่ต้องละสายตาจากท้องฟ้า เก้าอี้ดีดตัวมาร์ตินเบเกอร์ที่ใช้ยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้แก่นักบินในกรณีฉุกเฉิน นักบินไทยที่ได้ฝึกกับ T ห้าสิบ ต่างยืนยันว่าเครื่องบินรุ่นนี้ให้ความรู้สึกในการควบคุมใกล้เคียงกับการบินเครื่องขับไล่จริงอย่าง เอฟ สิบหก ซึ่งถือว่าเป็นข้อได้เปรียบใหญ่ เพราะสามารถลดช่องว่างระหว่างการฝึกและการปฏิบัติภารกิจจริงได้อย่างมีนัยสำคัญ ความคล่องแคล่วในการบินการตอบสนองที่รวดเร็ว และระบบควบคุมที่เสถียรทำให้ T ห้าสิบ เป็นเครื่องมือฝึกที่มีคุณภาพสูงอย่างแท้จริง ในมุมมองเชิงกลยุทธ์การที่กองทัพอากาศไทยเลือกใช้ T ห้าสิบ ถือเป็นการยกระดับความพร้อมในการป้องกันประเทศ เพราะนอกจากจะมีบทบาทเป็นครูฝึกแล้ว ยังสามารถใช้ในการลาดตระเวนการสกัดกั้นและการสนับสนุนภารกิจต่างๆ ได้ในกรณีที่จำเป็น เรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินที่มีความยืดหยุ่นสูง สามารถปรับตัวให้เหมาะกับสถานการณ์ได้หลากหลาย เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินฝึกและโจมตีเบารุ่นอื่นในภูมิภาค T ห้าสิบ มีข้อได้เปรียบในด้านสมรรถนะที่เหนือกว่า ความเร็วที่ทะลุเหนือเสียงทำให้แตกต่างจาก แอล สามสิบเก้า หรือ Hawk ที่เป็นเครื่องบินเจ็ตฝึกรุ่นก่อนๆอีกทั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัยและการรองรับอาวุธครบถ้วนยังช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับกองทัพไทยอย่างชัดเจน ในด้านการปฏิบัติการจริงกองทัพอากาศไทยได้นำ T ห้าสิบ มาใช้ในหลายภารกิจทั้งการฝึกบินรบการบินแสดงแสนยานุภาพในงานสำคัญของชาติ และการสนับสนุนการฝึกผสมกับมิตรประเทศ การได้ร่วมปฏิบัติภารกิจกับกองทัพต่างประเทศช่วยให้นักบินไทยได้รับประสบการณ์ที่กว้างขวางและยกระดับมาตรฐานให้ทัดเทียมกับนานาชาติ เครื่องบินไก่ T ห้าสิบ Golden Eagle ยังถือว่าเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนากองทัพอากาศในยุคใหม่ ที่มุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการฝึกและการรบไปพร้อมกัน ไม่เพียงแต่ตอบโจทย์ด้านความมั่นคง แต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าและการปรับตัวของกองทัพไทยให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลก สำหรับราคาของไก่ T ห้าสิบ Golden Eagle อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องขึ้นอยู่กับรุ่นและการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติม ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับศักยภาพที่ได้รับ กองทัพอากาศไทยจึงมองว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในการสร้างกำลังพลด้านการบินที่มีคุณภาพ และเครื่องบินที่สามารถใช้งานได้จริงในหลากหลายภารกิจ ดังนั้นการเข้าประจำการของ T ห้าสิบ ไม่ใช่เพียงการจัดหาเครื่องบินฝึกใหม่เท่านั้น แต่เป็นการปูทางไปสู่การพัฒนากำลังรบในอนาคต นักบินรุ่นใหม่ของไทยจะได้รับการฝึกด้วยเทคโนโลยีที่ใกล้เคียงกับเครื่องบินรบหลัก และพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ความมั่นคงที่เปลี่ยนแปลงไปในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ท้ายที่สุดนี้เครื่องบินไก่ T ห้าสิบ Golden Eagle จึงไม่เพียงแต่เป็นอากาศยานที่ทำหน้าที่ในการ